ครับก็อีกชุดสุดท้ายนะครับจะเพิ่งลุกไปใส่นะครับ ลำถวายด้วย หมอลำพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยนะครับด้วย วอนเจ้าพ่อพลาญชัยนะครับตอนนี้นะครับถวายอีกเป็น การแสดงนะครับ สุดท้ายก่อนที่พิธีการจะเสร็จสิ้นนะครับวันนี้ขอเรียนเชิญครับรับฟังได้ครับ
ค่ะก่อนอื่นก็กราบนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านและก็คณะกรรมการหน่วยงานต่างๆที่เหตุงานจัดงานขึ้นมาได้เมื่อนี้ค่ะรวมไปด้วยทั้งองค์การ บริหารส่วนตำบลและก็ผู้ใหญ่บ้านผู้นำ ทุกบ้านหรือว่าบ้านหนองย่างนี่อันดับหนึ่งกันละกันค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเพราะว่าจักหน่อยก็สิได้กินข้าวกินปลากัน อ่าเศร้าพร้อมหรือยังคะ ค่ะก็ จักหน่อยก็เสร็จสิ้นแล้วก็ทุกท่านก็คือสิได้สงน้ำกันนะคะ อ่ามาฟังค่ะว่อนเจ้าพ่อพลาญชัยค่ะ อาแดนเซอร์ไม่ใช่สนเจ้ายะฝ่าวหนี <laughs> ค่ะมาฟังวอนเจ้าพ่อพลาญชัยค่ะ เมื่อคืนนี่ก็สองมองสามมองไปที่ อ่า เชียงคานมาค่ะ โอ้ย กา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  โอ้ ย วาสนา อีน้องน้อย บ่คอย ได้ ความพี่ชายบ่คอยได้ ความพี่ชายโอ้ยเด้ แฟนโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยน้อ โอ้ย ละนา ละเมื่อนังนางยืนไข่ก้อยริมึงพลันใจ บ่น้ำอ้อมกอแจง ไปเบิดแห้งบ่พอสู้มาเย็นไข่จุดรอบบึง แต่ละรำเพียงย่อมือไหวสามที กราบเจ้าพอง ละแม่นเจ้าไรเนาะบ่พิมพ์นางกอดคอให้หาเจ้าจุดรอบบึง ฝากไปถึงใครคนนั้นให้รนใจเด้อเจ้า พอ น ลายอยู่ฟ้าสุดดินตองลาได้ยินเสียงเด้อกุกเอ็นหอ เจ้าในอาย แม่ละเต้าคืนเจ้าในอาย แม่ละเต้าคืนโอ้ยเด้ แฟนโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ลานา โอ้ยผู้ใดมามอบรางวัลให้กับพิมพ์ใจเรียกว่าทุกทุกท่านขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเออปีหน้าก็จะได้พบพ่อกันอีกนี่ ญาติผู้ใหญ่ของพิมพ์ใจค่ะขอบคุณค่ะอาแดนเซอร์ช่วยหน่อยเร็ว มาแล้วเพื่อนฉันค่ะ จงอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจร อย่าเป็นอันจินอันนอน อย่าเป็นอันจินอันนอนความใจคนจรให้กราบเมื่อร้อยเกิน ฝากใจ กับเสียงลำเพลินสาวเมื่อร้อยเกินลูกพ่อพระลานชาย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงของพิมพ์ใจส่งตามสายลม โอ้ยได้ใช้สาธุเด้อขอจงอมบทคาถารับของเอาคาถาลิ้นทองน้ำของขึ้นทินดินและปลันเจ้าแข่งแล้วแต่นี้ช่วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไว้เป็นมิตรทุกร้อนขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวข่าวเป็นดาวเป็นแดนสูงส่งหรือแกงูของก็ทิ้งฝูงกาอยู่กรุงเรียมบ้านทุ่งนากระกินน้ำตาอยู่หลังดังนี้ ช่วยที่เจ้าพ่อมาแค่สักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไว ได้เถิดเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเที่ยวใจใดเกี่ยวบ่เคยเลี้ยวแล้วมองมีแต่ย่องห้อยคอใจใดเกี่ยวบ่เคยเลี้ยวแล้วมองมีแต่ย่องห้อยพอร้อนทุกคนจากบ้านนั่นเลี้ยวแต่คอยทุกว่าน้อยเปรียบใจผู้เขาก็ยังเบาบางไปภาษาตาหาได้ใครนอกใครก็ปล่อยคำหวานเมื่อน้ำอ้อยน้ำตาลแม่ขวางบ้านเสเลยทุกใจไว้มาเลยจำมันชอกหวานจะพ่อจงบอกให้เขาขึ้นมาถ้าวางไว้แล้วบ่มีคนใดเขาสิเอินเป็นป่าเจ้ากาบมาคนเปื่อนคือละบ้านเก่าเฮาก้มกราบเจ้าองค์พ่อพระแห่สักบาทเป็นหลักมาเงือกเก่งมาแค่น้ำเกิ เมียก็แค่อำเภอ มีแต่หมอลำเก่าเลยนะเอกเก่าคือกันได้อนะนะ เออขอบคุณค่ะจะแมนมวนนี่ยายแมนสมบุญนะคะ เออพอยายสงเฮา มวนซ้ำเท่าเพิ่นว่า ขอบคุณค่ะ เอาไม่นะ ขอบคุณค่ะ นะคะเอา พิธีกรเพิ่นนะคะ อาจิมี่จัดการต่อค่ะขอบคุณนะคะทุกๆท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
จบลงไปนะครับก็เป็น บวงสรวงรอก่อนนะครับตอนนี้มี ตอนนี้ตัวแทนนายกนะครับขอขอเชิญ ด้านหน้านะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีไผ่สีมามอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงที่รำถวายนะครับตัวแทนของรองนายกมณะชุมกระแสง นะครับมอบให้กับคุณพี่พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยนะครับเป็นรางวัลน้ำใจเล็กน้อยนะครับที่มาร่วมก็ถือว่า เสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้น กิจกรรมสักการะ นะครับ นะครับก็ ขอขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับอยากร่วม สงน้ำหลวงปู่ก็เรียนเชิญได้นะครับตอนนี้สักการะเรามีนะครับชุด เทียนธูปนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับที่กองอำนวยการนะครับจงจุดลงทะเบียนนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ แล้วก็ลงทานตอนนี้ก็ทยอยทยอยนะครับแล้วก็กิจกรรมสงสงอัฐิหรือว่าสงกระดูกของบรรพบุรุษนะครับก็ไผ่พร้อมก็เอาออกมาได้เลยนะครับกสิ เหตุต่อเนื่องเลยนะครับใน ศาลาการประเรียนนะครับขอเรียนเชิญนะครับที่ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมนะครับก็ประชาสัมพันธ์ นะครับ ทุกท่านนะครับที่มาแล้วนะครับ แล้วก็ลงทานก็เริ่มทยอยนะครับอาจจะไม่เต็มที่เพราะว่าอยากให้ร่วม ได้ทานกันทุกคนนะครับ